เผยโฉมแล้ว เวียดนามสั่ง F-16 ถล่ม PHL03 เคนปีลอพังยับ เสียงคำรามจากท้องฟ้า เกิดขึ้นอีกครั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกองทัพเวียดนามตัดสินใจส่งเครื่องบินรบ F-16 พร้อมอาวุธนำวิถีระดับสูงเข้าโจมตีระบบยิงจรวดพลังทำลายล้างสูง PHL03 ของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งประจำการอยู่ในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า เคนปิลอ ส่งผลให้ฐานปฏิบัติการแห่งนี้พังยับเยินภายในไม่กี่นาที การปฏิบัติการครั้งนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วภูมิภาค จนทั่วโลกต้องหันมาจับตามอง การตัดสินใจของเวียดนามในครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ขององค์การเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวของระบบจรวด PHL03 ที่มีพิสัยใกล้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถยิงจรวดขนาด สามร้อย มิลลิเมตร ได้หลายลูกพร้อมกันในเวลาอันสั้น หนึ่งในอาวุธที่ถูกขนานนามว่า เครื่องยิงฝันร้าย หากตกไปอยู่ในมือผิดอาจสร้างความเสียหายใหญ่หลวงได้ภายในพริบตา PHL03 เป็นระบบยิงจรวดแบบ เอ็ม อาร์ แอล Multiple Rocket Launcher ที่จีนพัฒนาและส่งออกให้หลายประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นของมันคือความแม่นยำสูง การยิงแบบพรมพื้นที่และการตอบโต้ที่รวดเร็วทำให้ประเทศใดที่ครอบครองมีพลังทางยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล อย่างไรก็ตามเวียดนามไม่สามารถปล่อยให้ระบบนี้อยู่ในพื้นที่ใกล้พรมแดนตนเองได้ เพราะถือว่าเป็นภัยคุกคามโดยตรง จึงนำไปสู่การวางแผนการโจมตีที่มีความแม่นยำสูง ด้วยการใช้ฝูงบิน F-16 ที่เวียดนามเพิ่งจัดหามาเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งได้รับการอัปเกรดระบบเรดาร์และการนำวิถี จี พี เอส ไอ เอ็น เอส ทำให้สามารถล็อกเป้าหมายและปล่อยอาวุธอย่างแม่นยำถึงระดับเมตร เวลา สี่นาฬิกาสิบห้านาที ตามเวลาท้องถิ่นฐานปฏิบัติการ เคนปิลอ ได้รับการแจ้งเตือนจากระบบป้องกันภัยทางอากาศว่ามีวัตถุบินเข้าใกล้ด้วยความเร็วสูง และไม่สามารถตรวจจับต้นทางได้ทันเวลา สัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแต่ทันทีที่เจ้าหน้าที่เริ่มกระจายกำลัง ก็เกิดการระเบิดต่อเนื่องขึ้น สี่ จุดทั่วฐาน การโจมตีครั้งนี้ใช้ระเบิดนำวิถีชนิด GBU-12 ปาเว ไอ ไอ ที่ปล่อยจาก F-16 ด้วยระบบเลเซอร์นำทางผสมกับ จี พี เอส เมื่อระเบิดพุ่งลงถึงเป้าหมายมันทำลายยานยนต์สนับสนุนและแท่นยิงจรวดอย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีการใช้ขีปนาวุธ AGM-65 Maverick อีก สอง ลูกพุ่งทำลายโกดังเก็บจรวดและสถานีควบคุม Fire Control พื้นที่ทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยกลุ่มควันดำหนาแน่น พร้อมเสียงระเบิดสะเทือนพื้นดินต่อเนื่องหลายวินาที รายงานระบุว่ามีการเสียชีวิตของทหารในพื้นที่มากกว่า ยี่สิบ นาย และมีผู้บาดเจ็บอีกหลายสิบคนฐานปฏิบัติการถูกทำลายไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ PHL03 ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิงไร้ความสามารถในการใช้งานต่อได้ในทันที สิ่งที่น่าจับตามองกว่านั้นคือความสามารถของเวียดนามที่สามารถวางแผนและลงมือปฏิบัติการโจมตีแบบบลิตหรือการจู่โจมสายฟ้าแลบได้อย่างมีประสิทธิภาพและไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายตรงข้ามได้โต้กลับเลยแม้แต่น้อย แสดงถึงการฝึกฝนที่เข้มข้นการข่าวที่แม่นยำและการใช้อาวุธล้ำยุคอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ในเวทีโลกปฏิบัติการครั้งนี้จุดประกายความตึงเครียดในภูมิภาคให้สูงขึ้นไปอีกหลายระดับ หลายประเทศเริ่มหารือกันถึงมาตรการคุมอาวุธและการจัดระเบียบอาวุธพิสัยไกล เพราะหากสถานการณ์ลุกลามอาจนำไปสู่การปะทะกันในวงกว้าง นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงระบุว่า นี่คือสัญญาณเตือนว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เข้าสู่ยุคขององค์การแข่งขันทางเทคโนโลยีการทหารอย่างเต็มรูปแบบ และประเทศใดที่ล้าหลังอาจต้องเผชิญกับความเสี่ยงครั้งใหญ่ในอนาคต คำถามคือ นี่คือแค่จุดเริ่มต้นของสงครามเย็นยุคใหม่ในอาเซียนหรือไม่ หรือว่ามีบางประเทศอยู่เบื้องหลังการส่งเสริมการซื้ออาวุธขั้นสูง และการเร่งให้เกิดความตึงเครียด เพื่อผลประโยชน์ด้านเศรษฐกิจหรือยุทธศาสตร์ระดับโลก สิ่งที่แน่นอนคือปฏิบัติการ F-16 ถล่ม PHL03 ครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงสมดุลทางทหารในภูมิภาค และทำให้โลกหันมาจับตาเวียดนามในฐานะผู้เล่นรายใหม่ที่ไม่ควรมองข้าม เราจะติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดต่อไป แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการโจมตีสายฟ้าแลบครั้งนี้ เวียดนามทำถูกหรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ